เราจะใช้แปรงในการมาร์กหรือจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีแปรงสะดวกแปรงก็ใช้แปรงในการมาร์กนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกเยแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะ วันนี้มุกก็จะมาแชร์ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะ พอดีมุกได้เข้าไป Facebook ของ ดร.เชอรี่คลินิกมานะคะ แล้วก็เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ คือมีคนใช้เยอะมากเลยนะคะทุกคน เลยทำให้มุกอยากที่จะทดลองใช้ค่ะ แล้ววันนี้มุกก็จะพาทุกคนมามาร์กหน้านะคะ มาร์กเหมือนกับที่เราไปคลินิกเลยค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองกันหน่อยค่ะ วันนี้มุกก็จะมามาร์กหน้าให้ดูค่ะ มาร์กตัวนี้ก็เป็น Soothing Mask ค่ะ เป็นของ ดร.เชอรี่ค่ะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยลดพวกผดผื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกรอยแดงที่เกิดจากสิวหรือว่ารอยแดงที่เกิดจากการกดสิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสิวอักเสบนะคะ เมื่อใช้ตัวนี้ไปแล้วเขาก็จะเข้าไปช่วยลดเลือนพวกรอยต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะมุกก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Soothing Mask ตัวนี้เป็นสูตรจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นของ ดร.เชอรี่ เมื่อเปิดออกดูข้างในนะคะ เขาก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กลิ่นของเขาก็จะมีความหอมมันอ่อนนะคะ วิธีการมาร์กก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เราจะใช้แปรงในการมาร์กหรือจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีแปรงสะดวกแปรงก็ใช้แปรงในการมาร์กนะคะ ก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ จะรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเราแช่ในตู้เย็นจะยิ่งเย็นแล้วก็สดชื่นกว่านี้นะคะ ก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นวดวนเบาๆค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อมาร์คเขาซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราค่ะ รู้สึกว่าเนื้อมาร์คของเขาคือเข้มข้นมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกหรือจะเช็ดออกก็ได้ค่ะ ถ้าใครที่มีแผ่นมาร์กก็สามารถที่จะนำแผ่นมาร์กมาแปะทับไว้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อจะได้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่มีฝ้ากระจุดดำหรือว่ามีผิวหน้าที่หมองคล้ำก็แนะนำให้ทาตัวนี้ก่อนนอนได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นครีมไข่มุกดำค่ะ เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเข้าไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดเม็ดสีเมลานินค่ะ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดดำแล้วก็ใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะ ตัวนี้ก็ทาบางๆก่อนนอนได้เลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นครีมไข่มุกสีดำแบบนี้ค่ะ กลิ่นของเขาก็จะหอมมากเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ นั้นก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับช่วงเช้านะคะ ก็ให้เราล้างหน้าตามปกติได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ทาเซรั่มลดเลือนริ้วรอยตัวนี้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มค่ะ เป็นสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นของ ดร.เชอรี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เขาก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ แล้วก็ช่วยเร่งคอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินใต้ผิวของเราให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และช่วยต่อต้าน antioxidant ค่ะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้คือเหมาะสำหรับมุกมากเลยค่ะ เพราะมุกอายุก็เยอะมากเลยนะคะ หลักสีแล้วค่ะ พวกริ้วรอยต่างๆก็ตามมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกร่องแก้มหรือว่าร่องน้ำหมากนะคะ หรือว่าพวกรอยตีนกานะคะ พวกเนี่ยค่ะ พวกริ้วรอยต่างๆก็ตามมาเยอะเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ใช้ดีมากเลยค่ะ เนื้อเซรั่มของเขานะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ ก็ทาให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยค่ะ เขาเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าซึมเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างเร็วเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะให้กับผิวของเราด้วยค่ะ คือตัวนี้มุกใช้มาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าจะชุ่มชื้นมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรามีผิวแห้งนะคะ ก็จะเป็นต้นเหตุของการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้กันแดดตัวนี้ค่ะ กันแดดตัวนี้ก็เป็นของ ดร.เชอรี่เช่นกันค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกค่ะ สำหรับตัวนี้เขาก็จะช่วยกันแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรามาดูเนื้อครีมของเขากันค่ะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ เนื้อครีมของเขาคือเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ หลังจากที่เราทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ก็ทาพวกเมคอัพต่างๆได้ตามปกติเลยนะคะ และก็ควรที่จะทากันแดดทุกๆสองชั่วโมงนะคะ เพื่อเราจะได้ป้องกันแสงแดดที่ทำลายผิวของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่มุกใช้มาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของ ดร.เชอรี่คลินิกค่ะ และเขาก็ยังมีบริการความงามด้านอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมจมูกโดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ อันนี้คือสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเจ็บตัวเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ดร.เชอรี่คลินิกได้นะคะ เขามีบริการความงามด้านอื่นๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วใครที่เคยใช้บริการแล้วเป็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ